สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับโดยวันนี้เราจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเพลงพื้นบ้านในจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย
เออ เออ
ในปัจจุบันสังคมไทยยังมีผู้คนที่สนใจและหลงใหลในวัฒนธรรมการร้องเพลงอีแซวอยู่ไม่น้อย และตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแม่ขวัญจิต ศรีประจันต์ ศิลปินแห่งชาติเพลงพื้นบ้านอีแซว
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านแม่ขวัญจิตนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่ขวัญจิตนะครับสวัสดีครับคุณแม่
จ้า
เดี๋ยวรบกวนคุณแม่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
อ่าดิฉันขวัญจิตศรีประจันค่ะเป็นอดีตนักร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็ เอ่อเพลงพื้นบ้าน
ผมอยากทราบถึงความเป็นมาของเพลงอีแซวครับว่ามีความเป็นมายังไงบ้างครับ
ความเป็นมาเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มของเพลงพื้นบ้านแต่ว่าอันเนี้ยเป็น ชาวเพลงนะไม่ใช่ชาวสุพรรณอย่างเดียวชาวเพลงเนี่ยเขามากันทั่วหลายจังหวัดวัดป่าเลไลเนี่ยปีหนึ่งจะมีงานสองครั้งครั้งละห้าวันห้าคืนเพลงอีแซวมันก็มาเกิดกันที่นี่คือว่าก็ร้องเพลงอื่นๆกันมันทำร้องกันมาหลายปีร้องกันมาหลายปีก็เราควรจะมีเพลงเป็นของของเราเองมั่งดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็เขาก็รวมกลุ่มกัน แต่อันนี้ของของเราอ่ะมันจะร้องไม่เหมือนของเราก็จะร้องว่ามาเถิดกระไรแม่มาเอิงเอ้ยแล้วลูกคู่ก็รับเต็มเลย สาวน้อยแม่จะช้าจะช้ารำไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นทำนองอย่างนี้ไปแล้วก็ต่อมาก็กลายเป็นเร็วอย่างที่ร้องปัจจุบันเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดัดแปลงไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงกันมายังไง
เดี๋ยวรบกวนคุณแม่ฝากอะไรถึงคนดูหน่อยครับ
ก็ฝากถึงทั้งเยาวชนแล้วก็ อนุชนเนาะเพราะว่าถ้าถ้ารู้จักถ้าได้ยินได้ฟังก็ถ้าถ้าชอบก็ร่วมกันอนุรักษ์ก็ถ้าอยากจะรู้ก็มาหาพี่หญิงได้เพราะว่ากับแม่จะช่วยอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่นะที่มาพูดถึงประวัติความเป็นมาของคุณแม่แล้วก็ตัวของเพลง อีแซว นะครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้เข้ามาสัมภาษณ์กับแม่ขวัญจิต สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับกลุ่มพวกเรา คุณสมหญิง ลูกสาวของแม่ขวัญจิตได้ให้เกียรติสอนและแต่งเพลงอีแซวให้กับพวกเรา
เอออ่ะ สวัสดีแม่จ๋าวันทากันเสียก่อนเออแล้วเสียก่อนเออเออลูกคู่อ่ะลูกคู่เออ เออเออชื่ออาตีน้อยสวัสดีนะนายอ้าวเออเออแล้วนานาย
เอ ยสวัสดีแม่จ๋าวันทากันเสียก่อน
เสียก่อน ราชมงคลพระนคร มาทักทาย
อีกนิดนึงสิลูก อีกนิดหนึ่งดีแล้วล่ะ แต่ว่ายังดีไม่เต็มร้อย อีกนิดนึงนะ
ครับแม่
ค่ะแม่ เอ้ยแล้วทักทาย แม่เพลงสวยจริง ชื่อน้องหญิงแม่จ๋ามาถึงวัดป่าต้องวาดลวดลาย
ดีมากดีมากดีมาก
หลังจากที่เราได้เรียนร้องเพลงอีแซวกับคุณสมหญิงแล้ว พวกเราตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้รับเกียรติร่วมแสดงกับน้องๆ วงดนตรีพื้นบ้านที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนจะเล่นให้ดูต้องไหว้ครูเสียก่อน แล้วเสียก่อนจะได้กราบขอพรไว้คุ้มภัย แล้วคุ้มภัยว่าสิบนิ้วประนมก้มอภิวาท
เอ้ย สวัสดีแม่จ๋าวันทากันเสียก่อน
เออเออเออ แล้วเสียก่อน
ราชมงคลพระนคร มาทักทาย
เออ แล้วทักทาย
แม่เพลงสวยจริง ชื่อน้องหญิงแม่จ๋ามาถึงวัดป่าต้องวาดลวดลาย
ส่วนผมพ่อเพลงก็เก่งใช่ย่อย
เออ แล้วใช่ย่อย
ชื่อว่าตีน้อยสวัสดีน้านาย
เออ แล้วนะนาย
ลูกชอบค่ะ คุณแม่ก็ไม่ขาด เพลงอีแซวก็เป็นเพลงพื้นพื้นบ้านพื้นเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยเอ่ออย่างเช่นแม่ฝันจิตเนี่ยนะคะ เขาก็อยากจะให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยสืบสานไม่ไม่ไม่อยากให้จางหายไปเพลงอีแซว
โรงเรียนเราจะมีหลักสูตรท้องถิ่นที่เป็นเพลงพื้นบ้าน ปหนึ่งเราจะเริ่มเรียนเพลงลามะลิลา พอปสองก็จะกระเถิบความยากมาเป็นเพลงเกี่ยวข้าว น้องๆที่มีความพร้อมแล้วก็สามารถแสดงได้ก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแสดงของน้องๆในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบ้านแม่ขวัญจิตนะครับศรีประจันที่ให้เราได้เข้าไปเรียนรู้และศูนย์เพาะพันธุ์กล้วยนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้นะครับ จริงๆ แล้วจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับสำหรับสถานที่ต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนรอติดตามชมได้นะครับ